ปรากฏว่าน้องลูกโซ่เนี่ยเขากำลังมีปัญหาอะไรบางอย่างครับคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวนะครับจะบอกได้ว่าบิ๊กหยิมเองตอบแบบกลางๆได้ไหมครับคุณผู้ชมครับบิ๊กหยิมเขาบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับผมชุปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องของประเด็นทีมชาติกันนะครับไปที่ประเด็นแรกนะครับไปดูเรื่องของความไหวของทีมชาติไทยชุด Kings Cup กันหน่อยครับคุณผู้ชมครับที่ล่าสุดเนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศรายชื่อออกมานะครับโดยทีแรกเนี่ยมีวงในหลุดมาว่าจะมีการประกาศรายชื่อภายในวันศุกร์นี้นะครับก่อนที่จะมีเกมไทยลีกในสุดสัปดาห์นี้นะครับแต่ก็เงียบไปนะครับสื่อบอลไทยก็มีออกมาบอกว่าเลื่อนนะครับเพราะว่าอันเนื่องมาจากมีข่าวว่ามีปัญหาเรื่องของนักเตะที่ค้าแข้งต่างประเทศเนี่ยสโมสรยังไม่ได้ตอบรับกลับมานั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับว่ามันมีข่าวลือเรื่องของรายชื่อที่หลุดออกมานะครับคุณผู้ชมครับโดยคนที่ค้าแข้งอยู่ต่างประเทศในรายของสุภโชคกับมิเกลสันเนี่ยจะไม่มานะครับซึ่งมันก็ตรงกับข้อมูลนะครับที่สื่อบอลไทยบอกว่ามีปัญหากับแข้งที่อยู่ต่างประเทศนะครับฉะนั้นแล้วเป็นใครกันแน่นะครับเพราะว่าบางกระแสก็บอกว่า2คนนี้มาแน่นอนนะครับมาร่วมทัพช้างศึกแน่นอนนะครับบางกระแสก็บอกว่ามีคนหนึ่งที่สโมสรเนี่ยยังไม่ตอบรับกลับมานะครับแต่ในมุมของผมเนี่ยได้บอกไปแล้วนะครับว่ามีชื่อหลุดออกมาลือๆเหมือนกันว่าทั้ง2คนเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับที่จะไม่มาร่วมทัพใน Kings Cup ครั้งนี้นะครับถ้าผมคาดการผิดไปเนี่ยทัวร์มาลงผมได้เลยครับคุณผู้ชมครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่หลากหลายกระแสกันไปนะครับแต่ในมุมของผมเนี่ยข้อมูลได้มาแบบนี้จริงๆนะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งในข้อมูลของผมนะครับอย่างที่บอกไปทำคลิปไปก่อนแล้วนะครับก็คือเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติเนี่ยติดภารกิจกับทางซัปโปโรในบอลถ้วย2เกมนะครับในรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับซึ่งทางซัปโปโรเองก็อยากจะใช้งานเขาด้วยนะครับเพราะว่าเป็นแมตช์สำคัญอย่างมากเลยนะครับอีกรายนะครับก็คือน้องลูกโซ่มิเกลสันเนี่ยผมทำคลิปไปทีแรกเนี่ยผมไม่ได้บอกเหตุผลว่าทำไมน้องลูกโซ่จะไม่มานะครับซึ่งทีนี้ผมไปหาข้อมูลมาว่ามันมีเหตุผลอะไรหรือไม่อย่างไรที่จะไม่มาร่วมทัพในเที่ยวนี้นะครับซึ่งก็ไม่ได้ข้อมูลมานะครับปรากฏว่าน้องลูกโซ่เนี่ยเขากำลังมีปัญหาอะไรบางอย่างครับคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวนะครับต้องขออภัยคุณผู้ชมนะครับถ้าผมบอกว่าจะเป็นไปได้ไหมนะครับถ้าผมจะอุบเรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับเพื่อไม่อยากทำให้นักเตะเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะซีเรียสเป็นเรื่องใหญ่จริงๆครับคุณผู้ชมฮะที่ผมได้ยินมาแบบนี้นะครับแต่เอาเป็นว่านะครับผมพูดได้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับรอรายชื่อออกมาให้ชัดเจนก่อนนะครับคุณผู้ชมครับและผมก็จะขอไปเช็คข้อมูลให้ชัวร์ให้แม่นอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเอามาเล่าต่อแล้วกันนะครับถ้าหากมีการประกาศรายชื่อออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะแต่ว่าถ้าผิดไปจากนี้เนี่ยปรากฏว่าน้องทั้งสองคนมาร่วมทัพเนี่ยแล้วผมโดนทัวร์ลงว่าผมมั่วเนี่ยผมโอเคนะครับเพราะว่ามันเป็นผลดีกับทีมชาติด้วยแล้วก็เชื่อว่าใน Kings Cup ครั้งนี้ช้างศึกของเราก็หวังผลงานไปถึงแชมป์อะไรอย่างนี้เลยถ้าได้2คนนี้มาก็เป็นตัวหลักของทีมอยู่แล้วด้วยนะครับผมเชื่อว่าก็เป็นผลดีถ้าผมทายผิดนะฮะผมไม่หมายเรื่องของทัวร์อะไรอยู่แล้วนะครับฮะก่อนหน้านี้ก็โดนมาเยอะแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมไม่ สนใจอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ก็เอาเป็นว่าผมมาบอกเล่าต่อแล้วกันนะครับว่าผมได้ข้อมูลมาแบบนี้นะครับในมุมของผมเองนะคุณผู้ชมฮะก็เชื่อไม่เชื่อนี่แล้วแต่คุณผู้ชมจะวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยนะครับผมไม่ติดในเรื่องนั้นแล้วก็ไม่ได้ toxic กับเรื่องของการวิจารณ์ในตัวผมนะครับเรื่องของจะมั่วจะเมื่อจะนั่งเทียนก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยครับนะฮะเรื่องนี้ก็รอติดตามดูให้ดีนะคุณผู้ชมฮะไปกันที่อีกประเด็นหนักๆอีกเรื่องนึงนะครับเรื่องของประธานสโมสรไทยลีกนะครับที่ได้แต่งตั้งมาซาทาดะอิชิเป็นประธานเทคนิคทีมชาติไทยนะครับแน่นอนว่าโดนกระแสสังคมเกิดคำถามขึ้นมากมายนะครับว่าข้ามหน้าข้ามตาสมาคมหรือเปล่านะครับล่าสุดบิ๊กหยิมนะครับคุณยุทธนาหยิมการุณนะครับอุปนายกสมาคมเนี่ยได้ออกมาตอบเรื่องนี้นะครับในฐานะตัวแทนของสมาคมนะครับบอกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นการพูดคุยกันของทางผู้ใหญ่กันไปแล้วนะครับเชื่อว่าคงไม่มีปัญหาอะไรกันนะครับจะบอกได้ว่าบิ๊กหยิมเองตอบแบบกลางๆได้ไหมครับคุณผู้ชมครับบิ๊กหยิมเขาบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับจริงๆผู้ใหญ่ท่านคงจะหารือกับท่านนายกสมาคมฟุตบอลไปแล้วนะครับการที่เราได้สโมสรใหญ่ๆมาร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะพัฒนาทีมชาติเนี่ยเรื่องนี้ส่วนตัวคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อกีฬาฟุตบอลก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องอาศัยความร่วมมือทุกภาคส่วนก็ทำให้ทีมชาติพัฒนาไปได้นะครับอันนี้เป็นการตอบคำถามแบบในมุมส่วนตัวนะคุณผู้ชมฮะส่วนเรื่องมีกระแสข่าวว่าจะเปลี่ยนกุนซือมาโน่โดยไม่มีสมาคมเข้ามาเกี่ยวข้องเลยในเรื่องนี้เนี่ยทางบิ๊กหยิมบอกว่าตนเองมองว่าตรงนี้มันยังไม่ถึงเวลามาโน่เองก็ยังต้องทำหน้าที่ในรายการ Kings Cup ก่อนนะครับแล้วก็จะต่อด้วยในรายการต่างๆต่อไปตนเองมองว่านี่คือการทำงานแบบเป็นทีมมากกว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรที่สำคัญก็คือมาโน่ก็ยังมีสัญญากับสมาคมกีฬาฟุตบอลอยู่ด้วยนั่นเองนะครับก็ดูคำตอบแล้วก็เหมือนไม่ตอบนะครับแต่ว่าก็ตอบในมุมส่วนตัวแต่ว่าก็ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับในเรื่องนี้ถ้าในมุมมองผมเนี่ยผมตีความว่าสมาคมเองก็ปล่อยเขาทำนะครับว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็สมาคมเนี่ยแค่รับทราบก็พออะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชม <laughs> เพราะว่าการให้สัมภาษณ์ของบิ๊กหยิมเนี่ยเขาก็บอกย้ำอยู่ว่าเป็นการแสดงความเห็นส่วนตัวนะครับไม่ได้มีคำตอบออกมาจากสมาคมนั่นเองครับคุณผู้ชมฮะก็ว่ากันไปในเรื่องนั้นฮะคุณผู้ชมฮะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้อย่างไรเราก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับชูปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ